ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งสองเจ็ดเก้าหวงเฉาถอนหายใจ แต่ว่า หลังจากที่เงากระบี่แหลกละเอียดลงแล้วนั้น ก็กลับคืนร่างเดิมอย่างรวดเร็วอีกครั้ง แล้วก็กลับมาห่อหุ้มร่างกายของหลินหยุนใหม่อีกครั้ง ทุกครั้งที่ไม้บรรทัดวัดนภากระหน่ำโจมตี เงากระบี่ก็ก่อตัวกลับคืนร่างเดิมอย่างรวดเร็วในทุกครั้ง ส่วนหลินหยุนที่อยู่ตรงใจกลาง ต่างก็สงบนิ่งดั่งภูเขาไม่ได้เคลื่อนไหวอะไร ปล่อยให้พลังที่มองไม่เห็นเข้าปะทะบีบอัดได้ตามอำเภอใจ จากอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นี้ของหวงเฉา เขาสัมผัสได้ถึงพลังขอบเขต แต่ขอบเขตลักษณะนี้ ก็ไม่ใช่ว่าจะแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ เพียงแค่เกิดขึ้นเล็กน้อยจากพลังนี้เท่านั้น ซึ่งก็มาจากไม้บรรทัดวัดนภาในมือของเขานั่นเอง ไม่ใช่ว่าหวงเฉาจะสามารถควบคุมพลังขอบเขตได้สักหน่อย หวงเฉาดวงตาเป็นประกาย หลังจากที่เขาโจมตีติดต่อกันนั้น ไม้บรรทัดวัดนภาที่เกิดจากการกลายร่างของลำแสงนับไม่ถ้วนก็ได้มลายหายไป บนหน้าผากของเขาก็มีหยาดเหงื่อปรากฏขึ้นจำนวนไม่น้อย อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นี้ สำหรับเขาแล้ว ถือว่าต้องสูญสิ้นพลังงานไปไม่น้อยเลยทีเดียว สูดหายใจลึก หวงเฉาเก็บไม้บรรทัดวัดนภาขึ้น จากนั้น ก็ได้ทำการโค้งตัวคำนับต่อหลินหยุนด้วยความเคารพอย่างที่สุด บุตรอริยสัจมีพลังบำเพ็ญที่สูงส่งไร้เทียมทานหวงเฉามิอาจเทียบได้ ความรู้สึกที่หลินหยุนมีต่อหวงเฉานั้น แน่นอนว่าไม่ถึงกับชอบหรือรังเกียจ แม้ว่าเขาจะสังหารเจียงเฉิงแห่งสำนักเทียนหุ่นหยุน รวมถึงผู้อาวุโสอีกหลายคน ซึ่งเป็นไปได้ว่าในสายตาของคนในสำนักเทียนหยุนนั้น คงจะเป็นสภาพการที่จะต้องตายจากกันไปข้างใดข้างหนึ่งแล้ว แต่ในจิตใจของหลินหยุนนั้น กลับไม่ได้ใส่ใจอะไรมากขนาดนั้น ตลอดเวลามานี้ เขามีเป้าหมายที่ชัดเจนอย่างที่สุด นั่นก็คือเจียงเฉิงกับมู่หงสองคนนี้ ส่วนที่ว่าได้ลงมือสังหารผู้อาวุโสของสำนักเทียนหยุนนับครั้งไม่ถ้วนนั้น ก็เป็นเพราะฝ่ายตรงข้ามข่มขู่คุกคามตระกูลฉิน ข่มขู่คุกคามฉินเหมย ก็เท่านั้นเอง ระหว่างเขากับหวงเฉา ก็ไม่ได้มีอะไร ครั้งนี้ ก็เป็นเพียงการพบกันโดยบังเอิญเท่านั้น พวกเขาไม่มีความจำเป็น ที่จะต้องสังหารฝ่ายตรงข้าม แน่นอนว่า ถ้าหากลงมือสังหารหวงเฉาในที่ตรงนี้ โอกาสที่เขาจะหลบหนีเอาตัวรอดไปได้นั้น มีน้อยมาก หลินหยุนพูดขึ้นว่าไม่ลงมือต่อแล้วเหรอ หวงเฉาเองก็ตรงไปตรงมาโดยพูดขึ้นว่าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เมื่อสักครู่นี้เป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่แข็งแกร่งที่สุดที่ฉันสามารถแสดงออกมาได้ ภายใต้การต่อสู้ที่ไม่ถึงขั้นต้องเอาเป็นเอาตาย แต่ก็ยังคงไม่สามารถทำลายการป้องกันของบุตรอริยสัจลงได้ ดังนั้น ต่อให้ฉันจะแสดงพลังอื่นต่อไปอีก ก็คงไม่เกิดผลอะไรไปมากกว่านี้แล้ว บุตรอริยสัจมีพลังบำเพ็ญที่สูงส่งไร้เทียมทาน ลึกล้ำคาดการไม่ถึงจริงๆ หวงเฉานับถือ ขณะที่พูด หวงเฉาก็โค้งตัวอีกครั้ง คำนับต่อหลินหยุนอย่างเคารพ ใบหน้าของหลินหยุนไม่ได้มีอารมณ์ความรู้สึกอะไรเป็นพิเศษ ส่งเสียงฮือเบา ฮ่าฮ่า จากนั้นก็หันหลังแล้วย่ำขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วจากไป แต่ในขณะนั้นเอง หวงเฉาก็ได้เอ่ยปากขึ้นอีกครั้ง เขารีบพูดขึ้นว่าท่านบุตรอริยสัจโปรดหยุดก่อน หลินหยุนหันหลังกลับมา แล้วจ้องมองไปที่หวงเฉาอีกครั้ง หวงเฉาพูดต่อขึ้นว่าท่านบุตรอริยสัจหวงเฉายังมีเรื่องขอร้องอีกหนึ่งเรื่อง เมื่อครู่ ได้รับรู้ชื่นชมถึงพลังการป้องกันของท่านบุตรอริยสัจไปแล้ว หวงเฉายังต้องการที่จะรับรู้ชื่นชมถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์การโจมตีของท่านบุตรอริยสัจดูบ้าง หวังว่าท่านบุตรอริยสัจจะสามารถแสดงให้ชมเป็นบุญตาสักหน่อย ขณะที่พูดก็โค้งคำนับอย่างเคารพอีกครั้ง หลินหยุนเคลื่อนสายตาและพูดอย่างเย็นชาขึ้นว่านายแน่ใจเหรอ หวงเฉาได้ยินดังนั้นก็รีบพูดขึ้นว่าขอบคุณมากที่ท่านบุตรอริยสัจให้การชี้แนะ หลินหยุนส่งเสียงฮืออย่างเย็นชาและพูดขึ้นว่าในเมื่อเป็นเช่นนี้อย่างนั้นฉันก็จะแสดงให้นายได้ชมตามที่ต้องการ เมื่อพูดจบ มือถือดาบเฮาเทียนพลังที่ดูเหมือนจะไม่ใช่ของโลกใบนี้ ได้ระเบิดประตูขึ้นในทันที ลมหายใจที่น่าสะพรึงกลัวจนไม่สามารถอธิบายได้ พลันทำให้ทุกคนตกใจหวาดหวั่นไปทั้งหมด ราวกับว่าทุกคนได้หยุดชะงักที่จะหายใจ ขณะนั้นเอง หลินหยุนก็ได้ฟาดฟันกระบี่เข้าไปที่หวงเฉา หวงเฉาตื่นตกใจอย่างที่สุด ติ่งเล็กก็พลันปรากฏขึ้น และถูกเขาเขวี้ยงขึ้นไปในอากาศ ติ่งเล็กที่อยู่เหนือศีรษะของเขา กำลังล่องลอยหมุนวนไปมาอย่างบ้าคลั่ง ด้วยการที่ติ่งเล็กลอยวงเวียนไปมาไม่หยุดนั้น ก็ได้ปลดปล่อยลำแสงสีทองจำนวนมากออกมา ลำแสงได้ปกคลุมห่อหุ้มร่างกายของหวงเฉาเอาไว้ กลายเป็นแผงกั้นลำแสงที่หนาแน่น เวลานี้ กระบี่ผกผันของหลินหยุนก็ฟาดฟันเข้าใส่ กระหน่ำโจมตีจนลำแสงสีทองเหล่านั้นแหลกละเอียดไปทั้งหมด หวงเฉาส่งเสียงฮึกคร่ำครวญขึ้นทันที พร้อมกับกระอักเลือดออกมา แต่ในขณะนั้นเอง ลำแสงสีทองที่ปลดปล่อยออกมาจากติ่งเล็กก็ได้ปกคลุมห่อหุ้มร่างกายของเขาเอาไว้อีกครั้ง พลังอานุภาพของกระบี่แผ่กระจายไปทั่ว ปะทะกับลำแสงสีทองอย่างไม่หยุด ติ่งเล็กที่อยู่เหนือศีรษะของหวงเฉาก็สั่นสะเทือนอย่างบ้าคลั่ง ความเร็วของการหมุนวนก็ยิ่งเพิ่มระดับรุนแรงขึ้นไปอีก หลินหยุนเห็นสถานการณ์ดังนั้น ก็ตวาดเสียงแข็งขึ้นว่าผกผัน เมื่อพูดคำว่าผกผัน ขึ้น ภายใต้พลังอานุภาพของกระบี่ที่โหมกระหน่ำ ราวกับว่าความว่างเปล่าทั้งหมดได้สั่นสะเทือนขึ้น เหมือนกับว่าชั้นฟ้าชั้นดินกำลังจะแตกสลายลงอย่างไรอย่างนั้น พลังอานุภาพอันน่าสะพรึงกลัวไร้เทียมทาน ได้ฟาดฟันลงไปอีกครั้ง จนทำให้ติ่งเล็กที่อยู่เหนือศีรษะของหวงเฉากระเด็นลอยไปไกล เกิดเสียงดังตูมตามสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วปฐพี ในขณะเดียวกัน หวงเฉาเองก็กระเด็นออกไปด้วยเช่นกัน พลังการป้องกันทั้งหมดได้แหลกสลายลงไป ในขณะที่กระเด็นลอยออกไปนั้น ก็ได้กระอักเลือดออกมาอย่างไม่หยุด ได้รับบาดเจ็บสาหัส บริเวณที่ไกลออกไปนับพันเมตร หวงเฉาได้ควบคุมร่างกายของตนเอาไว้ และรีบกลืนกินโอสถเข้าไป สีหน้าท่าทางจึงค่อยๆมีอาการดีขึ้นเล็กน้อย จากนั้นก็แวบหายตัวไป มาอยู่ที่ตรงเบื้องหน้าของหลินหยุน พร้อมกับถอนหายใจยาว หวงเฉาโค้งคำนับและพูดขึ้นว่า ขอบคุณมากที่ท่านบุตรอริยสัจให้การชี้แนะ หลินหยุนพูดขึ้นว่า ตอนนี้คงเพียงพอแล้วล่ะสิ หวงเฉาพูดว่า น้อมส่งท่านบุตรอริยสัจ หลังจากที่หลินหยุนแววตาเป็นประกายอยู่ครู่หนึ่ง ก็ย่ำขึ้นในอากาศแล้วห่อเหินจากไป พริบตาเดียวก็หายวับไปจากสายตาของทุกคน เห็นหลินหยุนจากไปแล้ว นิ่งเป่ยเฉินและคนอื่นๆก็ได้รีบตรงเข้ามายังด้านข้างของหวงเฉาอย่างรวดเร็ว แม้ว่าหวงเฉาจะพ่ายแพ้แล้ว แต่ในเวลานี้ สายตาของทุกคนที่มองมายังหวงเฉานั้นต่างเต็มไปด้วยความชื่นชมยกย่องอย่างที่สุด ศิษย์พี่หวง วันนี้ท่านช่วยทำให้พวกเราได้เปิดโลกทัศน์ใหม่เลยทีเดียว คิดไม่ถึงว่าท่านจะสามารถต่อสู้กับบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจได้อย่างเสมอภาคเท่าเทียมกันแบบนี้ ดูเหมือนว่าคำร่ำลือที่กล่าวกันไว้มานานจะเป็นจริงอย่างที่ว่ากันไว้ เป็นเช่นนั้นจริงๆที่ว่าในเด็กหนุ่มรุ่นหลังของโลกคุณชางนั้น ที่จะสามารถนำมาเปรียบเทียบกับศิษย์พี่หวงเฉาได้นั้นคงจะมีเพียงบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจท่านนี้หรือว่าพระบุตรและบุตรยานะเท่านั้นจริงๆ อีกทั้งจากการต่อสู้ที่น่าตื่นตะลึงเมื่อสักครู่นี้ แม้ว่าศิษย์พี่หวงเฉาจะเป็นรองอยู่บ้างก็ตาม แต่เมื่อเปรียบเทียบกับบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจแล้ว ก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันมาก ศิษย์พี่หวงช่างแข็งแกร่งทรงพลังยิ่งนัก นิ่งเป่ยเฉินพูดจบ เด็กหนุ่มหัวล้านคนนั้นก็สูดหายใจลึก พยักหน้าและพูดขึ้นว่าศิษย์พี่หวงก็ยังคงเป็นศิษย์พี่หวงเก่งกาจมากจริงๆ พวกเราคงจะไม่มีวันเทียบเคียงได้เพราะมีฝีมือที่ห่างไกลกันเกินไปอย่างมาก หวงเฉาได้ยินดังนั้น กลับถอนหายใจด้วยสีหน้าที่จำยอม และส่ายศีรษะไปมาเล็กน้อย เห็นว่าเขามีลักษณะท่าทางที่หดหู่ นิ่งเป่ยเฉินและคนอื่นๆต่างก็อดไม่ได้ที่จะเกิดความสงสัยขึ้น ศิษย์พี่หวงท่านเป็นอะไรไป ทำไมถึงได้หดหู่ถึงขนาดนี้ ไม่ทันรอให้หวงเฉาได้พูดขึ้น เด็กหนุ่มหัวล้านที่อยู่ด้านข้างก็พลันพูดขึ้นว่าฉันเข้าใจแล้วศิษย์พี่หวงน่าจะกำลังเศร้าโศกเสียใจต่อความพ่ายแพ้ของเขาอยู่เพราะว่าเป้าหมายของศิษย์พี่หวงนั้นไม่เพียงแค่ต้องการที่จะมีความสามารถที่เท่าเทียมกันกับบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจ แต่ต้องการที่จะเหนือกว่าฝ่ายตรงข้ามให้ได้ พูดถึงตรงนี้ก็มองไปที่หวงเฉาและพูดขึ้นว่าศิษย์พี่หวงที่ฉันพูดไม่ผิดใช่ไหมล่ะ สายตาของทุกคนจ้องมองมาที่หวงเฉาอีกครั้ง ในขณะนั้นเองหวงเฉาก็หัวเราะขึ้นอย่างขมขื่นพร้อมกับส่ายศีรษะ ไม่ใช่แบบนั้น ที่จริงแล้ว พวกนายมองเห็นแค่เพียงภายนอกเหมือนว่าฉันได้พ่ายแพ้อย่างน่าเสียดายต่อบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วระหว่างฉันกับเขาแตกต่างห่างไกลกันลิบลับ อะไรนะ เป็นไปได้อย่างไร ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งสองแปดศูนย์ฝีมือห่างไกลกันมาก ได้ยินหวงเฉาพูดแบบนี้ ทุกคนต่างก็พากันเบิกตาโพลงอย่างไม่น่าเชื่อ สีหน้าท่าทางเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อ เพราะพวกเขามองว่า หวงเฉากับบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจท่านนั้นไม่ได้มีความแตกต่างห่างไกลอะไรมากนัก อย่างน้อย ความแตกต่างเมื่อเปรียบเทียบระหว่างพวกเขากับหวงเฉาแล้ว คงจะน้อยกว่ากันมาก แต่หวงเฉากลับไม่ได้พูดอย่างนั้น ซึ่งทำให้พวกเขายากที่จะยอมรับได้ เพราะว่าแม้แต่หวงเฉาก็พูดแบบนี้ อย่างนั้นถ้าหากนำพวกเขาไปเปรียบเทียบกับบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจท่านนั้นแล้ว ก็คงจะแตกต่างห่างไกลอย่างมหาศาลเลยทีเดียวล่ะสิ เป็นไปได้อย่างไร หวงเฉาถอนหายใจเบาๆอีกครั้ง แล้วก็มองไปยังทิศทางที่หลินหยุนหายตัวไป ผ่านไปชั่วครู่ จึงพูดขึ้นว่าพวกนายสามารถที่จะรับรู้สัมผัสถึงแดนพลังบำเพ็ญของบุตรอริยสัจท่านนี้ได้ไหม ทุกคนพลันตกใจขึ้น จากนั้น ก็ตั้งสติกลับคืนมาได้ นิ่งเป่ยเฉินรีบถามขึ้นว่าศิษย์พี่หวงจากพลังอานุภาพของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่บุตรอริยสัจได้แสดงออกมานั้น เหมือนว่าจะไม่ใช่ขั้นยาทองระดับหกหรือว่าจะเป็นขั้นแดนเดียวกันกับศิษย์พี่หวงอย่างนั้นเหรอ ใช่เลย ถูกต้องเลย ส่วนคนอื่นๆต่างก็ทยอยพากันอุทานตามขึ้นมา เพราะว่าด้วยพลังบำเพ็ญของพวกเขาแล้ว ไม่สามารถที่จะรับรู้สัมผัสได้ถึงพลังบำเพ็ญที่แท้จริงของหลินหยุนได้ ดังนั้น ทำได้เพียงวินิจฉัยอย่างคร่าวๆจากพลังอานุภาพของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ที่จริงแล้ว หวงเฉาเองก็เช่นเดียวกัน เขาไม่สามารถที่จะมองออกถึงพลังบำเพ็ญที่แท้จริงของหลินหยุน แต่หลินหยุนดูเหมือนว่าจะไม่ได้เหน็ดเหนื่อยอะไรเลย ทั้งๆที่แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ระดับนั้นออกมา เหมือนว่าจะไม่ได้สูญสิ้นพลังงานไปมากเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าภายใต้สถานการณ์ต่อสู้ที่ไม่ถึงขั้นเอาเป็นเอาตายนั้น เขาใช้พลังอย่างเต็มที่ แต่ไม่สามารถทำลายพลังการป้องกันของฝ่ายตรงข้ามลงไปได้ และก็ไม่สามารถที่จะต้านทานพลังการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามได้ สำหรับท่านบุตรอริยสัจนั้น ไม่ได้ออกแรงใช้พลังอะไรมาก ง่ายดายอย่างที่สุด ราวกับว่าเป็นการโจมตีทั่วไป แต่เขาไม่สามารถที่จะต้านทานได้ นั่นแสดงว่า ฝ่ายตรงข้ามน่าจะมีพลังบำเพ็ญขั้นยาทองระดับเจ็ด อีกทั้ง ระดับขั้นยาทองนั้น คงจะไม่ต่ำกว่าเขาอย่างเด็ดขาด ส่ายศีรษะเล็กน้อย หวงเฉาพูดขึ้นว่าบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจท่านนี้น่าจะมีพลังบำเพ็ญถึงขั้นยาทองระดับเจ็ดแล้ว และถึงขนาดเป็นไปได้ว่าเป็นการหลอมยาทองระดับฟ้า ซีดดด ทุกคนสูดหายใจลึก ขั้นยาทองระดับเจ็ด แม้จะมองว่าเหนือกว่าหวงเฉาเพียงแค่ขั้นแดนเดียว แต่กลับน่าสะพรึงกลัวมากยิ่งนัก เพราะว่าบุตรอริยสัจท่านนี้มีอายุน้อยกว่าหวงเฉาอีก หวงเฉาถอนหายใจอีกครั้งและยกมือแสดงความเคารพพร้อมกับพูดขึ้นว่าพวกศิษย์น้องทั้งหลายเมืองมี่หยุนนั้น ศิษย์พี่ไม่ต้องการไปแล้วหากพวกนายยังคงอยากที่จะไปก็ไปกันเถอะ ศิษย์พี่จะเดินทางกลับไปยังสำนักเทียนหยุนแล้ว ขอตัวก่อน เมื่อพูดจบลง ร่างกายก็กระพริบหายไปย่ำขึ้นไปในอากาศแล้วก็จากไป หลงเหลือเพียงแค่นิ่งเป่ยเฉินกับเด็กหนุ่มหัวล้านและอีกไม่กี่คน ทุกคนต่างจ้องหน้าสบตาซึ่งกันและกัน เด็กหนุ่มหัวล้านพูดขึ้นว่าทุกท่าน แล้วพวกเรายังจะไปกันอีกไหม นิ่งเป่ยเฉินเองก็เหมือนจะถูกทำร้ายจิตใจบ้างเล็กน้อย ครุ่นคิดชั่วครู่และพูดขึ้นว่าไม่ไปแล้ว แม้แต่ศิษย์พี่หวงเฉาก็ยังไม่ไปแล้วศิษย์พี่หวงคงจะกลับไปสำนักเพื่อเก็บตัวบำเพ็ญฝึกฝนแล้วฉันว่างานประลองยุทธเก้าสำนักในครั้งนี้บางทีศิษย์พี่หวงอาจจะไม่เข้าร่วมก็เป็นได้ เด็กหนุ่มหัวล้านพูดขึ้นว่าคงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งในเมื่อบุตรอริยสัจถือกำเนิดขึ้นแล้วเชื่อว่าพระบุตรบุตรยานะหรือบุตรกระบี่ของสำนักศิษย์น้องโม่อยู่ก็คงใกล้จะถือกำเนิดขึ้นเช่นกันศิษย์พี่หวงเฉาคงน่าจะเข้าร่วม นิ่งเป่ยเฉินส่ายศีรษะ โดยที่ไม่ได้พูดอะไรอีก แล้วก็ยกมือแสดงความเคารพไปยังคนอื่น ฮ่าฮ่า จากนั้นก็ย่ำขึ้นไปในอากาศแล้วก็จากไป เหลืออีกไม่กี่คนต่างก็ได้ทยอยแยกย้ายกันไปเช่นกัน ไม่นาน ข่าวการปรากฏตัวขึ้นของบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจและการต่อสู้กับหวงเฉา ก็ได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งโลกคุนชางอย่างรวดเร็ว นี่คือข่าวดังที่ผู้คนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก เมื่อข่าวนี้กระจายออกไป ก็ได้กลบข่าวการปะทะกันระหว่างสำนักเทียนหุนหยุนและสำนักหยุนเยเว่ในทันที และยังกลบชื่อของหลินชางชองอีกด้วย ทุกคนต่างก็พากันวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา เกี่ยวกับเรื่องราวของบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจพระบุตรแห่งสำนักปฏิบัติธรรมและบุตรทยนะแห่งสำนักทยนะรวมถึงบุตรกระบี่ เวลานี้ ด้านทิศเหนือสุดของโลกคุนชาง สถานที่ที่เปรียบเสมือนสวงสวรรค์บนดิน มีหอศาลาอยู่ทั่วทุกบริเวณ ระหว่างภูเขาเซียนนั้นมีหมอกหนาทึบอบล้อม มีนกกระสาเซียนบินผ่านไปมาบ้างเป็นครั้งคราว ในเวลานี้เอง มีหลายเงาร่างได้ห่อเหินมุ่งหน้าไปยังยอดเขาเซียนแห่งหนึ่ง โดยมีถึง หกเจ็ด ร่างที่สง่างามผ่าเผยและมีพลังบำเพ็ญที่แข็งแกร่งต่างก็ได้ทยอยห่อเหินไปยังหอที่อยู่บนยอดเขานั้นต่อเนื่องกันอย่างไม่หยุด มาถึงที่เบื้องหน้าของผู้อาวุโสที่รูปร่างผอมบาง มีผมและหนวดเคราที่ขาวโพลน เมื่อเห็นว่ากี่คนนั้นได้มาถึง ผู้อาวุโสก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามอง และพูดขึ้นอย่างช้าๆว่าพวกนายต่างก็ได้ยินข่าวกันแล้วใช่ไหม กี่คนนั้นก็โค้งตัวลงเล็กน้อยและพยักหน้าใช่แล้วเจ้าสำนัก ตอนนี้ภายนอกต่างก็ได้ร่ำลือกันไปทั่วบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจของเราได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว อีกทั้ง ยังได้ปะทะต่อสู้กับหวงเฉาผู้ที่เป็นอัจฉริยะสูงสุดของสำนักเทียนหยุนอีกด้วย การต่อสู้ครั้งนี้หวงเฉาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ที่พวกเรามาในครั้งนี้ก็เพื่อต้องการสอบถามเจ้าสำนักสักหน่อย บุตรอริยสัจของสำนักของเราได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วจริงๆหรือไม่ กี่คนนั้นต่างก็มีความตื่นเต้นบ้างเล็กน้อย การที่บุตรอริยสัจถือกำเนิดขึ้นนั้น ไม่ใช่ว่าจะมีแบบนี้ในทุกรุ่น แม้ว่าพวกเขาจะเป็นบุคคลระดับสูงของสำนัก มีสถานะที่น่าเคารพเลื่อมใส แต่ว่า สำหรับเรื่องนี้แล้ว แท้ที่จริงก็เหมือนกับคนภายนอกทั่วไป ไม่แตกต่างกัน ต่างก็ไม่รู้ถึงความจริงที่แน่ชัดของข่าวนี้ ดังนั้น เมื่อพวกเขารับทราบข่าวแล้ว ทันใดนั้นทุกคน ต่างก็พากันมาที่นี่โดยที่ไม่ได้นัดหมาย ก่อนหน้าที่บุตรอริยสัจจะถือกำเนิดขึ้น พวกเขาไม่เคยได้สอบถามอย่างเต็มที่ แต่หลังจากที่ถือกำเนิดขึ้นแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะไม่เป็นความลับอะไรอีกต่อไป ต่างก็สามารถรับทราบกันได้ทั้งหมด ผู้อาวุโสได้ยินดังนั้น ก็พยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่า เรื่องนี้ไม่เป็นความจริงบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจของเรายังไม่ได้ถือกำเนิดขึ้น อะไรนะ เป็นไปได้อย่างไร พูดแบบนี้หมายความว่ามีคนกล้าที่จะปลอมตัวเป็นบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจของเรา เพื่อออกไปหลอกลวงคนอื่นอย่างนั้นเหรอ ช่างน่าเกลียดเสียจริง ไม่ว่าคนผู้นี้จะเป็นใคร ในเมื่อกล้าที่จะปลอมตัวเป็นบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจของเรา ทางสำนักอริยสัจของเรานั้นไม่มีทางที่จะปล่อยเอาไว้อย่างเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นแล้วต่อไปในอนาคตสำนักของเราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนกัน ผู้อาวุโสผมขาวได้ยินดังนั้นก็พูดขึ้นว่า อย่าได้ใจร้อนวู่วามไปเรื่องนี้ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดสำนักอริยสัจของเรานั้น แต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยไปเข้าร่วมแย่งชิงความเป็นใหญ่ในโลกคุณชางเลยและยิ่งไม่เคยไปปฏิบัติลงมือกับใครอย่างไร้เหตุผลด้วย ข่าวนี้จะเป็นความจริงหรือไม่ และได้มีการแพร่กระจายออกไปอย่างไรนั้น อย่าได้ด่วนสรุปไปเสียก่อน ครุ่นคิดชั่วครู่ ผู้อาวุโสก็พูดต่อว่าอย่างนี้แล้วกัน ในเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้ปรากฏตัวขึ้นโดยใช้ชื่อบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจท่องตระเวนไปทั่วโลกคุณชาง อีกทั้งยังสามารถเอาชนะหวงเฉาได้ด้วยคงจะไม่ใช่ยอดฝีมือที่เก่งกาจธรรมดาคนหนึ่งเป็นแน่ ศิษย์น้องหญิงสาม ให้ปิงซิงออกไปดูหน่อยเพื่อไปสำรวจความเป็นจริงของเรื่องราวทั้งหมดนี้ หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งได้ยินดังนั้นก็พยักหน้าตอบรับในทันที รับทราบ เมื่อพูดจบ หญิงวัยกลางคนก็หันหลังแล้วเดินจากไป ไม่นาน ก็มีเส้นลำแสงได้บินเหาะออกจากยอดเขาไป มุ่งหน้าไปยังทิศใต้ ส่วนทางหวงเฉาที่กลับมาถึงสำนักแล้ว เวลานี้ก็ได้ถูกรองเจ้าสำนักและคนอื่นๆเรียกตัวไปพบที่ห้องประชุม รองเจ้าสำนักมองไปที่หวงเฉาและรีบถามขึ้นว่านายได้พบเจอกับบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจ และยังได้มีการประลองฝีมือกับเขาด้วยอย่างนั้นเหรอ หวงเฉาพยักหน้าเล็กน้อยใช่ ประลองฝีมือกันด้วยจริงๆรองเจ้าสำนักสูดหายใจลึกนายเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แล้ว หวงเฉาพยักหน้าอีกครั้งพ่ายแพ้แล้ว ผู้อาวุโสใหญ่เองก็รีบถามขึ้นว่าบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจนั้นแข็งแกร่งทรงพลังเหนือกว่านายอีกเหรอ หวงเฉาในสายตาของคนอื่นแล้ว คือยอดฝีมืออันดับหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นรุ่นหลังของโลกคุณชางนี้ โดยที่ไม่มีข้อสงสัย ในสายตาของคนในสำนักเทียนหยุนเองก็เป็นแบบนี้ด้วยเช่นกัน หวงเฉาพูดขึ้นว่าแข็งแกร่งเหนือกว่าฉันและยังเหนือกว่ามากด้วย ฉันเชื่อว่าต่อให้ใช้พลังเข้าสู้อย่างเต็มที่ ผู้ที่ต้องสูญเสียชีวิตนั้นก็คงจะต้องเป็นฉันนอกจากว่าฉันจะใช้วิชารักษาชีวิตที่ท่านอาจารย์ได้เคยสอนเอาไว้ ส่วนฝ่ายตรงข้ามไม่มีวิชาอะไรประเภทนี้ บางทีฉันยังคงพอมีโอกาสอยู่บ้าง พลังบำเพ็ญของเขาอย่างน้อยน่าจะอยู่ในขั้นยาทองระดับเจ็ด และยังเป็นระดับขั้นยาทองที่สูงมากด้วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ